สวัสดีครับผมชื่อมิกนะครับจากช่อง DTC นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งห้ากับเกม One Punch Man The Strongest นะ ก็ พลังก็ห้าแสนเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้โหสิบแปดวันวันจะฝ่าฟันมาได้นะแล้วก็มาดูอันดับกันว่าอันดับที่เท่าไหร่เนาะ อันดับครับอยู่ที่สองร้อยเจ็ดพอดีนะ <laughs> เมื่อวานอยู่ที่ประมาณร้อยนิดๆเนาะตอนนี้ก็พลังอยู่ที่ห้าแสนหนึ่งร้อยยี่สิบนะตอนนี้อันดับหนึ่งก็พลังอยู่ที่หนึ่งล้านก็คือเป็นคนตืดๆๆสีชมพูนะ <laughs> โอ้โห โอเคเขาปิดพลังเนาะ หนึ่งล้าน อันดับครับอันดับพันดาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะก็ดาวอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบสามครับ ตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับที่สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบสองครับตัวละครสุดแกร่งผมคือกาโร่นะพลังอยู่ที่หนึ่งแสนนะสองร้อยแปดสิบสามนะ กิวครับอยู่อันดับที่สามนะครับฮอบบิกนะเหมือนเดิม ตัวละครครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ก็เพิ่มเติมมาแค่เรื่องของการอัพอ่า
ああ、期待してるぜ。化け物級のヒーロー。
อาวุธมากแล้วก็ดาวมาหน่อยหนึ่งเนาะ หลักๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนเซตอุปกรณ์ไปบ้างนิดหน่อย
ほんと。
あなたこの俺にでかい。自分たちに信
หนึ่ง อ่า
ああ、期待してるぜ。
ก็คือว่าผ่านด่านปุ๊บผมก็แบบยัดนู่นยัดนี่ก็คือสับเปลี่ยนนิดนึงก็แค่แบบเพิ่มเอาของ
化け物級のヒーローと戦えるの。
damage มาใส่ให้ตัวละครตัวนี้บ้างครับ
ほんと、私がいない。
あなたの意見がこの俺にかえって混乱を招くだけだ。
แล้วก็ของทองเพิ่มเติมมาสองชิ้นนะ แต่ว่าเป็นออฟ เอช พี กับป้องกัน <laughs> ก็เลยยังไม่ได้จำเป็นอะไรมากเท่าไหร่หรอกอืม
自分たちにしさあ、俺のせいに刺激を
ลามาลองนะครับก็อยู่อันดับที่ ก็คือแพ้นะคือเล่นมาก็คือแพ้ทุกตาครับแทบไม่ผ่านเลยเลย ก็อันดับอยู่ที่สองร้อยสิบแปดนะครับ ส่วนพวกกิจอ่า ส่วนกลางใช่ไหม วิอันนี้น่าจะอัพได้ใช่ไหม โอเค ฝึกษาครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะก็อ่าอัพขึ้นมาหมดแล้วตอนนี้เนาะ <laughs> เพื่อดันพลังนะครับแล้วก็ส่วนพวกนี้อ่าเอาที่จำเป็นจริงก็เป็น จริงๆพวกนี้ผมอาจจะไม่ต้องพูดทุกวันก็ได้นะแต่ก็อาจจะมีบางวันที่ผมจะพูดบ้างนะเพราะว่าผมว่าส่วนตรงนี้มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเนาะในการอัปเดตอ่ารีวิวของ ไอ ดี นะครับก็ไปที่แบบพวกอ่าใส่อ่ากระเป๋าหน่อยแล้วกันนะก็ไม่ได้ดองอะไรมากนะครับ แต่ผมดูว่ามีตั๋ว หมายถึงว่า ตั๋วดำให้ซื้อไหม ว่าจะซื้อดองสักสิบใบได้ไหม โอเคตั๋วดำน่าจะหมดละ รอ return ของโคเจสึนะครับ แล้วก็ไซตามะก็ไม่ได้อัปเดตเลยนะทักษะก็เปิดมาเหลือพรุ่งนี้ครับเพิ่ม
趣味でヒーローを。
speed อีกสิบห้าเนาะ story ก็เหลืออีกประมาณหนึ่งสองสองรูปนะ อีกสามรูปนี่นี่ ส่วนเฮาก็ เราก็ไม่มีอะไรนะครับ ไปดูที่ห้องวิจัยก่อนเนาะ ผมอัพก็ขึ้นเจนนอตมาหน่อย แต่ขาดอันนี้ชิ้นหนึ่งเนาะ <laughs> หาไม่ได้ ต้องไปลงเจ้าอ่าขุนสุขสักอย่าง แล้วก็ อ่าลงยิมต่างๆเนาะ ประมาณนี้เนาะ ก็อัพขึ้นขั้นหนึ่งหมดแล้ว โอเค หมดเรียบร้อย <laughs> เพิ่มมาอีกประมาณแล้วสองร้อยก็อยู่ที่ห้าแสนห้าร้อยสามสิบเก้านะ <laughs> ขึ้นมาตึงหนึ่ง แล้วก็เออสำรวจมิติผมก็ผ่านทุกคอนเทนต์แล้วนะในด่านนี้ก็มาฟาร์มเอา เหรียญแล้วก็เอามาซื้อของได้นะ หลักๆของผมก็จะซื้อพวกอ่าการ์ด อี เอ พี การ์ดอ่าอันนี้เนาะสองอย่าง แล้วก็พวกอ่าเช เศษชิ้นส่วนสากลฮีโร่อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็พวกนี้เนาะ ส่วน อ่าหลักในการจำเป็นใช้ทีมจริงๆผมก็ใช้อยู่ประมาณ ห้าหกตัวนะครับ มันดูมันเลือกทีมได้ไหมอันนี้ไม่มั่นใจนะ ก็คือว่าเน้นอย่างกาโร่เนี่ยให้เป็นบวกสามให้ได้มากที่สุดนะครับ คือแบบ ก็คือแล้วก็มีคอซอมบี้แมนกับคอปูบอมอะไรประมาณนี้แล้วก็มียุงเนี่ยหลักๆประมาณสี่ตัวห้าตัวเนี่ยครับ อืม สำรวจก็ไม่มีอะไรเนาะอืม ก็ยังด่านที่สิบสามอยู่นะ เวลก็อัพมาที่หก หกสิบเอ็ดเนาะ โอเคมา แล้วก็มาตีเพื่อนกัน อืม ก็ขอบคุณ ติดอาจารย์เจมส์นะครับแบบให้ข้อมูลผมเลยครับ ขอบคุณทุกคนเลย โอเคมาหาเพื่อนตีกัน โอ้เขาปิดพลังกัน โอ้ หกแสนผมน่าจะไม่ไหวว่ะ ทุกคนตามพลังเร็วมากเลย โอเคมาตีคนนี้แหละ ขออนุญาตนะครับ โอเคมา โซนิกเราเปิดก่อนนะ ชึบ อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะ พอเขาอยู่ที่สองแสนสี่หมื่นเนาะ ต่อไปก็กดที่ซื้อของเขาแล้วด้วย speed ของเขาอาจจะมากกว่าเราด้วยเอาจริงๆหนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ
見くびるなよ。
ซอมแมนเขาขึ้นมา แล้วก็กาโร่สับธรรมดาไปเราดู damage ของกาโร่แล้วครับ
終わりだ。
ชึบชึบ
くたばれ。
กระตุกสองแสนหกหมื่นนะ ชึบ แล้วพอติกครับอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นนะโอ้สตันไปของฟูกิข้าม อาจจะแพ้ก็ได้นะเฮ้ยชนะเฉย <laughs> อันนี้ผมขอเทพลังนะไม่ไม่ได้กัดจริงจังนะ ก็มาคนนี้อะ โอเคโซนิกเราเปิดก่อนนะ ฝั่งทีมเราที่สองแสนสามหมื่นนะครับ โอ้มีเกวินด้วยโอ้โห ไอดีโคตรน่าเล่นเลยจริงๆมีเกวินเนี่ย คลิปตีธรรมดาไปนะ ก็จากพาเต็กเนาะ โอ้โห ผมน่าจะตีหม่องเต็ง เอาจริงโอ้มีกีวิวนี่เกวินนี่ก็โหดแล้วนะเนี่ย น่าได้ไหมอย่าได้จริงๆ กดไลค์นะ อืม ปีนะโอเคขออนุญาตนะครับ โอ้หกแสนละดันพลังเร็วกันมากเลยทุกคนอันนี้คือผมดันจนสุดความสามารถแล้วนะ โอเคเปิดโซนิกของเรากันนะครับ สามมุมเมงเลยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นนะ อาโร่ตีธรรมดาไปนะ ชุด สองแสนเก้าหมื่นนะกับสามแสน แล้วโมเมงบัฟสปีดให้อากาโร่นะ ธรรมดาไปเนาะกาโร่ฝั่งเขามาครับสับที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นนะโคตรแรงเลย ชุบชุบกาโร่ฝั่งเรา อยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นนะ แทบไม่เข้าเลยเนาะ แล้วก็ฟูกิฝั่งเราครับ ห้าแสนสี่หมื่นครับ จึบ โอ้ โอ้แพ้เฉย อืม โอเคครับก็คลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะกับเอ่อ ไอ ดี ที่ แตะห้าแสนสักทีนึงแหละ <laughs> โอ้กว่าจะข้ามมาถึงจุดนี้ได้ก็พยายามมากเลยนะ แต่ก็เล่นทุกวันเอาจริงๆก็ คลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลิกเล่นไปหรือว่ากำลังหาความท้าทายตัวเองอยู่ว่าเออผมก็ เล่นกับทุกวันนะเออประมาณนี้ครับ ส่วนในการอัพคลิปเนี่ยผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะเช่นแบบว่าอาจจะไม่ได้อัพคลิปบ่อยเหมือนทุกวันนี้นะเพราะว่าหนึ่งก็คือแบบความยังไงดี ความ energy ของผมอาจจะมีลดลงไปบ้างเพราะว่าบางทีมันคือไม่ใช่หรอกคือถ้าเสาร์อาทิตย์ผมไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรเลยนะแต่ว่ามาติดแค่แบบวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมันมีเรียนเนาะแล้วกลับบ้านมาอาจจะเหนื่อยๆ ก็คือกลับบ้านมาผมอัพผมก็ออกกำลังกายทำนู่นทำนี่แล้วก็ทำการบ้านแล้วก็มานั่งอัดเกมเนี่ยมันก็อาจจะแบบ เอ่อ เสียอ่ะแบบว่าไง รู้สึกว่าตัวเองอาจจะมีเวลาไม่พอกับตัวเองมากเท่าไหร่ครับก็แบบเหมือนต้องมานั่งทำคลิปแหละอะไรประมาณนั้นก็ดูอนาคตนะแล้วก็คอยจะบอกให้ทุกคนนะครับอืมก็พยายามติดตามในชุมชนด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่องทางเดียวที่ผมจะสามารถอ่าคุยกับทุกคนได้ในทางในในทางแบบใน YouTube ในทางแบบนี้ได้นะไม่ก็เป็นคอมเมนต์นะครับ ก็ยังไงก็คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับมีอะไรสามารถเพิ่มเติมผมได้อธิบายผมได้หรือว่าให้คำแนะนำกับคนอื่นได้นะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ